ทำไม
ว่าฉันกำลังหงุดหงิดอยู่เนี่ย
หงุดหงิดเรื่องอะไร
ฉันจะเล่าพี่ฟังว่าฉันไปเจออะไรมาบ้าง
เอ้ยไอเด็กคนนั้นมันเอาผ้าออกไปคลุมหัวมาวะ
ไม่ใช่ แกไม่ต้องมายุ่งกับเขา
นั่นหลานกูใช่ไหมเนี่ย ไอ้ปากิจอ่ะ
มันไปเข้าห้องน้ำ
เออ
ฉันสุริฉันเดินทางไปบีศิลานครที่นี่แหละนะ
เออ เป็นไง
ฉันบุกเข้าไปในตำหนักชั้นในของมันได้
ดีมาก
มันกำลังนอนหน้าแหลมอยู่เลย
เอ๊ะ
ฉันตั้งใจเอาไว้ว่าฉันจะฟันฉับเดียว รับรางวัล
ขับเดียวไหม
รับรางวัลก่อน
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลนะครับที่ มอบให้กับดาวตลกน้องเต๋าและขอบคุณพี่น้องที่ร่วมกันทำบุญนะครับรายได้ตรงนี้เจ้าภาพก็จะถวายกับทางวัดนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ฉันตั้งใจไว้ ว่าจะฟันฉับเดียวคอมันขาดก็ได้ไปเลย
เออ
พอฉันเงื้อด่าท่านแหละ
ฟันมันเลย
ฆ่ามันไม่ลงมันหล่อจังเลยว่ะ
มันหล่อไง
แต่ฉันก็ได้หน้าพ่อ
เออ
มันฆ่าพ่อเรา
ดีมาก
ทีนี้ฉันตั้งใจไว้ว่ามันจะต้องตายสมใจฉันแน่พอฉันเงื้อด่าท่านแหละ
ฟันมัน
เสียงดังเพี้ยเลย
ฟันยังไงเสียงดังเพี้ย
ก็มันตบหน้าฉันเสียงดังเพี้ยเลย
หน้ามันเล่าให้กูฟัง
มันยังท้าฉันอีกนะพี่
มันเอาเหรอ
มันท้าฉัน
เออเอา
ว่าวันนี้3 โมงเช้ามันจะบวช
กูกลัวมึงแล้วเนี่ย
ถ้าอยากจะได้ชีวิตมันให้กลับมาเกณฑ์ญาติพี่น้องแล้วก็ไปรอมันที่เขาช่องแคบ
ไอ้ กูไม่มีที่ไปแล้วนะ
ฉันเลยบอกกับมันไป ว่าฉันมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง
ว่า
ชื่อว่าพี่เสือก มันพูดว่าอะไรไหม
มันว่าไง
มันบอกว่า อ๋อ ไอ้เสือกนั่นเหรอ
ทำไม
หมาไม่แดก
โอ้โห
โอ้เอาไอ้เสือกเครื่อง
แม่เจ้าเว้ย พูดแล้วมันขึ้นคำนี้จะมาพูดกับกูไม่ได้
ปะ
มันกล้าพูดอย่างนั้นเลยไง
ใช่
เออจริงของมัน
พี่เสือกทำไมแกเป็นคนไม่สู้คนเลยฮะ
ไม่เอากลัวเจ็บ
จะมากลัวเจ็บอะไร
ทำไมอ่ะ
ฉันหาพี่จริงๆนะว่าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียหรือเปล่า
อยาก
ถ้าพี่อยากได้ฉันเป็นเมียพี่จะต้องไปฆ่าลอยสิงหน้าปานให้ฉัน
อ้าวถ้ากูฆ่ามันตายได้
ฉันยอมเป็นเมียพี่เลย
ตกลง
เด
มึงต้องรักษาคำพูดมึงด้วยนะ
เอาแล้วครับ สองคนพี่น้องไปดักฆ่า